สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมา ซื้อดินนะซื้อซื้อซื้อดินดำไปถมที่ นะครับจะมาท่าทรายเป็นเป็นท่า ฝั่งนู้นจะเป็นเรือใส่เรือมา เข้า บ่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วก่อนเนี่ยเราก็ต้องมาเอากับที่แมคโครเนี่ยนะ ดินดำ มีทรายกองไว้ นะพี่น้อง ฝั่งข้างล่างนั้นจะเป็นแม่น้ำ ที่เรือล่องมาล่องสายดินมา ซื้อตั๋วก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวขอซื้อตั๋วก่อน ไป ได้ตั๋วแล้วไปต่อเรา นี่นะพี่น้องฝั่งนู้นจะเป็นน้ำใส่เรือมาเนาะเป็นแม่น้ำ เรามาซื้อ วิ่งไปประมาณสิบ สิบสี่กิโล ใช่ป่ะสิบสี่กิโลครับขาไปอย่างเดียวสี่กิโล อันนี้ก็ครึ่งวันละได้เที่ยวที่ห้าครับมาเที่ยวที่ห้าละ วันนี้เที่ยวเที่ยวสุดท้าย เที่ยวที่ห้า เดี๋ยวลืมเอาตัวให้เขา ลืมลืมลืม เราต้องเอาตัวมาให้แมคโครด้วยนะ เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปดูเนาะ สุดท้ายแล้ว <laughs> พี่น้อง ซื้อดินนะ ผมอาจจะย้อนแสงหน่อยไม่เป็นไร เจ้าสุดท้ายครับวันนี้มาบรรยากาศ ที่ฝนรินๆนะ ครับ บูมยาว เพราะว่าพวกนี้มันต้องตักในเรือ นี่เขาจะมีกระจกมองข้างบน มีกระจก ไว้มอง เวลาตักในเรือเนี่ยจะมีกระจก ใส่ครับเต็มกล่องครับ ซื้อห้าคิวแต่พี่ก็จะเต็มกล่องให้ รู้กันอยู่ เอาตามที่พี่ก็ใส่เลยเราไม่ว่าเราไม่ขัดใจ สุดยอดครับสุดยอด นะครับ เต็มครับ เต็มกล่องครับคุณครับ เดี๋ยวขอคุมผ้าก่อนนะพี่น้อง ไปพี่น้องคุมผ้าเสร็จแล้ว ได้เหงื่อเลยคุมผ้า คุมยากมากมันพุนว่ะ เยอะ ไป เรา เดี๋ยว งั้นจบคลิปไปเป็นแค่นี้ครับวันนี้พามาซื้อดินมาซื้อดินเอาไปถม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตามนะครับ เราจะ ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะพี่น้อง นี่คือวันนี้มาเอาอยู่แถว อะไรนะ แถวเขตสำโรงอะไรเนี่ยตรงเนี้ยครับ อยู่โซนสมุทรปราการครับ นี่จะ ผมจะเป็นวิ่งงานในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ